โอ้มาที่ร้านเป็นปลาเป็นครับ ริมแม่น้ำโขง เดินอ้อมได้ไหมกลัว มาปาจะเดินอ้อมนิดนึง
มันไม่
ดูวิวน้ำโขง
กลัวมันโลดเล็กมันไม่แข็งแรง
โอ้กระชังปลาครับ
ไม้มันน่ะจะหักปะ
เดี๋ยวดูไม่หักไม่หักแม่ มันเป็นไม้วินเทจนิดนึง มีแต่กระชังปลาครับ มากินปลาก่อนกลับครับพาแม่บ้านมากินปลาสดๆที่ร้าน เห็นไหม เป็นปลาเป็นครับ จังหวัดนครพนม ใครมาเที่ยวก็แวะมากินได้นะครับ วิวบรรยากาศดีครับ ติดริมแม่น้ำโขง ฝั่งโน้นก็ เขาหมอก ฝั่งลาวมีแต่ภูเขาครับ